ไทยไฟท์ลีกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้เตรียมพบกับการคืนสังเวียนอีกครั้งของยอดมวยระดับตำนานเจ้าของฉายาเทพบุตรซาตาน sudsakorn สอกลินนีปะทะแอนเดอร์สันซานติอาโกแล้วเตรียมพบกับการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมวยรอบปุ๋ยไข่มุกคาดเชือกพบกับเพชรเอกพัชรายิมปะทะโพย่าไบรามี สกุลชัยเล็กเดอะแป๋งกองปราบปะทะเซเยซาโฮกิซาเรียนและความเดือดของมวยรอบ ISUZU THAILAND CHAMPIONSHIP เพชรลือชาจากทีมภาคเหนือปะทะเก้าศาสตราจากทีมภาคกลาง ฟ้านิมิตจากทีมภาคตะวันออกปะทะเกียรติเพชรจากทีมภาคอีสานเหนือพบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทางช่อง แปด และ YouTube Thai Fight Official
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย น่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ไทยไฟท์เพชรบุรี เยือนถิ่นพระนครคีรี มีดีขนมหวาน แก่งกระจานลือชื่อ แล้วมาลุ้นเดือดกับนักมวยคาดเชือกนำทัพโดย แสนชัย น้องโอ ไลออน เขี้ยวเพชร ดาวแพร่ กล้าศึก ฟ้าใส พร้อมคู่มวยรอบ ISUZU THAILAND CHAMPIONSHIP ขุนศึกเล็กพบกับขวัญ และธนูเงิน พบกับชัยบุรี ที่ชวนกันมาเดือดในวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนครคีรี จังหวัดเพชรบุรี เริ่มถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด
สวัสดีครับ ผมณัฐนันท์ชันซื่อ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่การชั่งน้ำหนักไทยไฟท์ลีก เจ็ดสิบสอง Ladies and gentlemen, please welcome to ceremonial weigh-in and face off for Thai Fight League seventy-two. Let's get started the first match of the evening in Super Fight sixty-three kilogram. Introducing first in white corner from Lyon, France, Gregory Conde. And his opponent in black corner from Khon Kaen, Thailand, Super เจ๋งจอจิตติภูมิ Ready for Gregory. sixty-three kilogram for Gregory. Ready for Super เจ๋ง sixty-three kilogram for Super เจ๋ง And now, in Super Fight fifty-nine kilogram, introducing first in white corner from กาญจนบุรี Thailand ฤทธิชัย ชอวชิระ And his opponent in black corner from พระนครศรีอยุธยา Thailand หมีขาวเกียรติประยูน Waiting for ฤทธิชัย fifty-nine กิโลกรัม for ฤทธิชัย Waiting for หมีขาว fifty-nine กิโลกรัม for หมีขาว Coming up in ไข่มุกคาดเชือก sixty-seven กิโลกรัม Introducing first in white corner from Diwandare Iran เซยซาโฮกีซาเรียน And his opponent in black corner from บุรีรัมย์ Thailand สกุลชัยเล็กเดอะแป๋งกองปราบ Waiting for เซยซาโฮ sixty-seven กิโลกรัม for เซยซาโฮ Waiting for สกุลชัยเล็ก sixty-seven กิโลกรัม for สกุลชัยเล็ก Next up in ไข่มุกคาดเชือก sixty-seven กิโลกรัม Introducing first in white corner from R W Iran โพยาเบรามี And his opponent in black corner from ราชบุรี Thailand เพชรเอกพัชระยิม Waiting for โพยา sixty-seven kilogram for Poya. Waiting for เพชรเอก sixty-seven kilogram for เพชรเอก And now in ISUZU Thailand Championship sixty-five kilogram. Introducing first in white corner, representing Upper Isan team, เกียรติเพชรสวนอาหารปีกไม้ And his opponent in black corner, representing East team, ฟ้านิมิตวอเทคโนหลวงปู่สวง Waiting for เกียรติเพชร sixty-five kilogram for เกียรติเพชร Waiting for ฟันมิต sixty-five kilogram for พันมิต Coming up in ISUZU Thailand Championship sixty-five kilogram. Introducing first in white corner, representing Central Team, เก้าศาสตราสจวิชิตเมืองแปดริ้ว And his opponent in black corner, representing North Team, เพชรลือชา ชอห้าพยัคฆ์ Waiting for เก้าสัตรา sixty-five กิโลกรัม for เก้าสัตรา Waiting for เพชรลือชา sixty-five กิโลกรัม for เพชรลือชา And now for the main event of the evening. In Super Fight seventy-five kilogram. Introducing first in white corner from Rio de Janeiro, Brazil, Anderson Santiago. And his opponent in black corner from Chonburi, Thailand, Sudsakorn สอกลิ่นมี Waiting for Anderson. seventy-five kilogram for Anderson. Waiting for Sudsakorn. seventy-five kilogram for Sudsakorn. ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมติดตามรับชมไทยไฟท์ลีก เจ็ดสิบสอง ณ เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ แล้วพบกันวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาถ่ายทอดสดมาทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด และทาง YouTube Thai Fight Official. Before we left, don't forget to watch Thai Fight League seventy-two at World Siam Stadium ตะวันนาบางกะปิ And we will see you tomorrow night at six to eight p m live on Channel eight and YouTube Thai Fight International แล้วพบกันวันพรุ่งนี้สำหรับไทยไฟท์ลีกครับ
ไทยไฟท์ลีกวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ เตรียมพบกับการคืนสังเวียนอีกครั้งของยอดมวยระดับตำนาน เจ้าของฉายา เทพบุตรซาตาน sudsakorn สอกลินมีปะทะแอนเดอร์สันซานติอาโก แล้วเตรียมพบกับการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของมวยรอบปุ๋ยไข่มุกคาดเชือก พบกับเพชรเอกพัชรายิมปะทะโพย่าไบรามี สกุลชัยเล็กเดอะแป๋งกองปราบปะทะเซเยซาโฮกิซาเรียน และความเดือดของมวยรอบ ISUZU THAILAND Championship เพชรลือชาจากทีมภาคเหนือปะทะเก้าศาสตราจากทีมภาคกลาง ฟ้านิมิตจากทีมภาคตะวันออกปะทะเกียรติเพชรจากทีมภาคอีสานเหนือ พบกันที่เวิลด์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ ถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาทางช่อง แปด และ YouTube THAI FIGHT Official
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ไทยไฟท์เพชรบุรี เยือนถิ่นพระนครคีรี มีดีขนมหวาน แก่งกระจานลือชื่อ แล้วมาลุ้นเดือดกับนักมวยคาดเชือกนำทัพโดย แสนชัย น้องโอ ไลออน เขี้ยวเพชร ดาวแพร่ กล้าศึก ฟ้าใส พร้อมคู่มวยรอบ ISUZU THAILAND Championship ขุนศึกเล็กพบกับขวัญ และธนูเงิน พบกับชัยบุรี ที่ชวนกันมาเดือดในวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนครคีรี จังหวัดเพชรบุรี เริ่มถ่ายทอดสดเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด